อ่าบอกบอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้จะโดนหน้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
จะโดนหน้า
อ่าไม่เป็นไร
เออ
อ่าสาธุนะให้อยู่ดีมีความสุข อ่าโยมโยม โยมเนี่ยอันนี้ให้อาตมานะเดี๋ยวอาตมาจะให้ให้ของขวัญให้เป็นขวัญถุงนะ
ค่ะคุณค่ะ
อ่า อ่า อ่าให้เป็นขวัญถุงเนี่ย
จ้า
อ๋อ
ค่ะ
ให้ให้เป็นขวัญถุง อืม
ต้องให้เป็นขวัญถุงค่ะ
อ่าอ่า เก็บไว้นะเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เลย
เก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุนะ
เก็บไว้เลย
อ่า
ให้เป็นขวัญถุงไม่ต้องใช้
ให้เป็นขวัญถุงนะ
ค่ะ
อ่าถือว่าได้ทำบุญแล้วนะ
ได้
อ่าอาตมาให้ขวัญถุง
ได้
โชคดีมีสุขนะ อ่าเก็บไว้นะ
ได้ค่ะ
โชคดี